มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง สาวหนองคายพาเลาะ พามาเลาะเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้ะ ว่ามันสิมีบ่เนาะ เฮาบ่ได้มาสองมื้อสามมื้อ เขาเก่าภูเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดกอ เห็ดกอเขียว เห็ดไอ้เผิ่งหวานเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ไปเบิ่ง เพราะว่าเฮาเว้นมาสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่ จั่งใดกะฝากช่องแน่เนาะ ไว้แน่เด้อจ้าพี่น้อง สาวหนองคายพาเลาะจ้ะ เฮ็ดใหม่ทำใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเริ่มต้นกันเฮ็ดใหม่ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งถืกใจก็กดติดตามให้แน่ กดไลค์ให้แน่เด้อจ้า ปะพี่น้องปะ เฮาไปเบิ่งเห็ดกันเนาะ ย่างขึ้นทางนี้ลงมาทางนี้ มันค่อยสิบ่เมื่อยปะ ไปเบิ่งกันได้ สิได้พอแกงบ่เฮาบัดนี้ อึบค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ขึ้นเขาคือเก่าเหมือนเดิม ขึ้นเขา เอาไปลุ้นเห็ดว่าจะมีบ่
จ้าพี่น้อง มื้อนี้พาสาวหนองคายพาเลาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้ะ ขึ้นภูขึ้นเขาอันเก่าอันเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ เฮามาเบิ่งว่ามันสิเกิดไปเนาะ เห็ดกอเห็ดหวานเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผิ่งหวานกับเห็ดกอเขียวจ้ะพี่น้อง เฮาเว้นมาสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะ ไปเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่จ้ะพี่น้อง จั่งใดเบิ่งแล้วถืกใจก็กดติดตามให้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง สาวหนองคายพาเลาะจ้ะ เพิ่งเปิดคลิป เปิดทำช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่จากช่องแน่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดเพื่อว่าเฮาสิเอาวัฒนธรรมหรือบ่แม่นวัฒนธรรมหรอกจ้ะ มาอยู่ประเทศเกาหลีเนาะจ้ะพี่น้อง มาอยู่หลายปี 10 ปีแล้วจ้ะ ก็เลยอยากถ่ายทอดว่าเฮามาอยู่นี่เฮาเฮ็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเฮาฮู้ว่าอยู่นี่ก็มีกิน มีอยู่มีกินคือกันกับทางบ้านเฮาจ้ะ ถ้าเฮาบ่ขี้คร้าน ถ้าเฮาหมั่นหาเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินเห็ดเฮาก็ได้กินเห็ดจ้ะ อยากกินปลาเฮาก็หาปลาเนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะ เฮาว่าเฮาสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ มา
ไปลุ้นกันเลยครับบัดนี้
ยังขึ้นบ่ทันฮอดหม่องมันอยู่ โอ้ คันจริงๆ เลย ว่าจะเอาแนวอันปัดเห็ดมาพร้อมเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตกสิ โอ้ย ลืมทุกเทื่อ ว่าสิมาก็มาโลด จับกระต่า เอามีดใส่กระต่าแล้วมาโลด
เห็ดนั่นเห็ดขาวดิน
อันนี้เห็ดอัน เห็ดดินด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาไปแกง ใส่ ล้างใส่ฟรีซไว้
นี่ก็เพิ่งมาฮอดมาถึงครับ เราจะเริ่มต้นได้สามดอกแล้ว
สามดอก มาเบิ่งเบิ่งว่าเฮาสิได้ส่ำใดเนาะ เฮาผู้ใดว่าอยากเบิ่งอยากเฮ็ดจั่งใด เฮาเฮ็ดแบบใด จั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ค่อยเป็นตาเบิ่งกันแนะนำมาเด้อ เอามาปรับปรุง ช่องเจ้าของหันให้มันเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาก็เรียนรู้ไปนำ อยากได้คำแนะนำจากพี่จากน้องเฮานำจ้ะ เนาะ เฮาก็เอาพี่น้องเฮาผู้เป็นผู้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้อสาวหนองคาย เฮ็ดแบบจังซั่นจังซี่เด้อ เห็นช่องเห็นนั่นเฮ้อผู้ใดก็ว่าเฮ็ดอันนี้แล้ว มันเป็นตาเบิ่ง โอ้ย เฮ็ดอันนี้นะ เอาอยู่บ่นี่แต่ว่า โอ้ เอาไว้เพิ่นซะ เอาย้อนขึ้นมาทางเก่าบ่
นี่แหละหม่องเคยเกิดเห็ด อะไร เห็ดกอเขียว เบิ่งเห็ดกอเขียว
โอ้ ฝนบ่ตกนี่ก็แห้งคักเนาะ คันฝนตกกันนี่ก็ชุ่มเปียก โอ้ มีได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย มีเห็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งบ่เนาะ
โอ้ เห็ดดิน เพิ่นแก่แล้ว แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ เพราะว่ามันฝนบ่มี เห็ดดิน
นี่เด้
สิไปลุ้น
เห็ดหยังคืองาม
เห็ดเผิ่งหวาน ฮะ ไป โอ้ เห็ดกอเขียว กอเขียว เพิ่นแตกได้ง่าย ได้อยู่ แข็งอยู่นะ
โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ <laughs> มันแห้งเนาะ มันแห้ง มันแห้ง สองดอกจ้ะ จ่งไว้ดอกตูมไว้ให้มันใหญ่ อันก็บ่ได้ว่าดอกนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดมาหามาพ้อก็เอาไป คือว่าน่ะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตเนาะพี่น้องเนาะ หามาอีก ลงจังซี่เลยแหม
เอาไหม เก็บเลย
ได้พอแกงบ่เนาะพี่น้อง คือเป็น
ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ่งหวานทางพู้น หม่องเฮาเคยเก็บ ลงไปยังทางนั้น ไปเบิ่งเห็ดอัน ไอเห็ดอันอิหยังก็เห็ดมันปู ไปหาเลาะไปเรื่อยๆ หาเฮาปลูกพ้อเห็ดหมู่ใหญ่ ไปลุ้นกันทางหน้าอีก มีบ่น้องทางนั้น บ่มีเห็ดเผาะเนาะ หาเก็บเห็ดเผาะนำ เพราะว่าเห็ดเผาะออกอยู่เด้ โอ้ เห็ดกอเก็บแล้วน้องบัดนี้ เห็ดกอ กอแดง
โอ้
แต่ว่าบ่แดงชัดเจน
บ่เมื่อย เพราะว่ามันแดดมันบ่ฮ้อน
เอาย่างไปตามเขาเนี่ยแหละ มานบ่มานก็ถือว่ามาเที่ยวเนาะเที่ยวเขา ป้าเป็นป้าไอ้ ป้าเกาลัด เป็นป้าเกาลัดต้นเกาลัดเนาะนี่ อีกมันว่าก็ได้มาเก็บไป ทำเป็นอาหารและเป็นรสชาติมันๆเนาะหมักเกาลัด แซ่บครับหมักเกาลัด นี่ไข่เห็ดตัวนี่ ปลาไข่เห็ดเห็ดข้าวดินอ้อนี่ เออแม่นี่ดีนี่ ดอกน้อยเพิ่น ไข่เห็ดข้าวดิน เลาะไปเรื่อยๆแหละมีบ่น้องทางนั้น
เน่าหมดแล้วมีอยู่แต่ว่ามันเน่าหมดอะ
แต่เก่ามันเกิดเห็ดดินนี่เนาะแถวนี้เนาะ ดินเห็ดกอ
เฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อแต่ว่ามีแต่ห้อย ดอกเน่ามันล่ะ มันเน่าหมดแล้ว เอาไปเบิ่งเห็ดผึ่งหวาน พี่น้อง
โอ้ยหมองเห็ดเผิ่งหวานหมองมันเคยเกิดไปเนาะ รอลุ้นกันอีกต่อไปครับอีกโคกหนึ่งอีกทัดกันไปอีก
ทุกอย่างการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศหลังเขา
เฮาบ่ได้มาปลูกไว้คือว่าล่ะ เฮาบ่เข้ากับผู้อื่นเขา แต่มื้อนี้สิพอได้กินบ่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะได้กินได้แกงบ่มื้อนี้
แต่ว่าใบไม้ก็แห้งดีเด้
ใบไม้แห้ง
เจอแล้วเห็ดหยังน้อง
โอ้ย เห็ดกอตัวนี้ฮอตกอเขียวตัวนี้
เฮ้ย
ว่าแม่นเห็ดอัน
ใส่ดอกกันนะ
สิเอามาเบิ่ง
พอดีแต่ว่าดอก
สิเอามาเบิ่งสิเอามาเบิ่งว่าแม่นเห็ดอันนี้เฒ่า
นี่พี่น้องเห็ดกอแดง เบิ่งหน้าตาเพิ่นกันเป็นจังได โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง เนาะ มาบ่ทัน เอา ปกไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป ทับไว้ นี่ครับ บรรยากาศแล้งๆ ฝนบ่ตก 2-3 มื้อ แต่ว่าก็มีเห็ดอยู่ ดอกนี้แต่ดอกแข็งๆ ถ้าโดนฝนก็สิเปื่อยเนาะ ก็คิดว่าจะได้เห็ดเผิ่งหวานอยู่ครับ มื้อนี้บ่ผิดหวังดอก <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าหม่องเคยออกนะ ไปบ่ทันถึงครับ กำลังย่างไปอยู่ เคยได้ซุปีก็ได้อยู่หั่นแหละ ควายเอียงผู้ยุอยู่นี่ ควายตุนนี่พี่น้อง นี่หอดตุน นี่พี่น้อง เห็ดข่า เห็ดข่าบ้านเฮาแหละนี่ นี่ ไปให้ผู้เฒ่ามันนึ่ง เพิ่นมักมักนี่ผู้เฒ่านี่ นึ่งจ้ำจุแจ่วบักนาว เฒ่าแล้ว มีแต่รุ่นฮันมอนี่
โอ้ย เห็ดเผิ่งหวาน บ่มีดอก เกลี้ยงตับเลย
หาไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เต็มตา เก็บเห็ดเทื่อละดอก เทื่อละดอก เดี๋ยวเฮาก็ได้เต็มตาเอง คือว่าย่างกับลูกไผ่ไปเก็บเห็ดก็ได้เทื่อละดอกนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เต็มตาเองเนาะ เป็นไงน้องทางนั้น
เอาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดอันนี้
เห็ดอีหยัง
ดอกหนึ่งว่ามันสิมีดอกเดียว นี่เห็ดเผิ่งหวานเร็วๆๆ
อ๋อ กำลังไป เปิดมันกันนะ
นี่พี่น้อง
โอ้ย โฉมหน้าเพิ่น
โอ้ ตัวนี้เฒ่าแล้วจ้ะ
ใส่
นี่ ได้สองดอก มีสามดอกก็ได้ เกือบไปทางเพิ่นคือกันเลยนี่ ใส่บูอีกดอกหนึ่ง เหลียวเห็นแดงแวบๆ ปัดแม่นอยู่บ่
ไอ้เกี่ยมกันนะน้อง โอ้ย ใบไม้พี่น้อง
ใบไม้พี่น้อง
โอ้ เพิ่น
ว่ามันหัว ดอกตุ่มๆ เห็ดเผิ่งหวาน มา
เห็ดดินสวยๆ เห็ดขาวดินตัวเพิ่นเอิ้น
เห็ดขาวดิน นี่ บ่แม่นเห็ดขาวแป้ง เห็ดแป้งมันบางกว่านี้ บ่แม่นบ่
ทางเอฟซีเฮาทางพะเยานี่
ได้บ่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง
ทางพะเยา
โอ้ เพิ่นแข็งดี
เก็บเห็ดกอแดงเนาะ ดอกแดงๆ งามงาม เห็ดกอแดง ทางเฮาบ่มี
ไปทางเมืองน้ำหนาวเพชรบูรณ์แหม เฮาไปอยู่หั้นก่อน เฮาจั่งเรียนรู้จากพี่จากน้องเฮาอยู่กลับไปนี่เนาะ อันนี้อยู่เกาหลีเด้อจ้ะพี่น้อง จ้า สาวหนองคายทำงานอยู่เกาหลีจ้ะ มาเก็บเห็ดอยู่เขาเกาหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มีเห็ดหลากหลายชนิดคือกันละจ้ะ แต่เฮาบ่กล้าเก็บเนาะ ปีนี้มันอยาก ฝนบ่ดีไหมพี่น้อง ฝนบ่ดี ฝนลาแม่นอีหยังเนาะนี่เนาะ
ไปเบิ่งกันนะ
นั่นขึ้นลาแล้ว
โอ้ เพิ่นขึ้นลาแล้ว เอา โอ้ ไปทำเสื้อ
แต่ก็มันขึ้นลาแล้วอีหลีได้เห็ดอันนี้ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยัง ว่ามันผ่าบานแล้วก็มันก็ขึ้นมา เฮาก็บ่กล้ากินเนาะ โอ้ เห็ดปีนี้บ่หลายเด้อพี่น้อง เห็ดปีนี้บ่หลายคือซุปีจ้ะ นี่สิเป็นอาจจะว่า ปีนี้มีคนฮู้จักว่าเห็ดนี่มันมีเห็ดเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ซุปีนี่สาวหนองคายเก็บผู้เดียวจ้ะ สะออน ปูเป็นผืนผ้าไปเบิ่ง เก็บหม่องเดียวก็เป็นกะต่าสองกะต่าเนาะจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นเปื่อยถิ่มเปื่อยอีหยังไป แต่ว่าปีนี้อะ มีคนเห็นสาวหนองคายขึ้นเขานี่ เพิ่นก็สิว่ามีเห็ด เพิ่นก็มาขึ้น บัดนี้บ่มีเห็ดให้เก็บเลยจ้ะ มีพอได้แกง ส่ำนี้ก็ดีกันละจ้ะพี่น้อง ถือว่าเฮาเก็บไปแล้วมันหลายหลาย เฮาก็กินบ่หมดเนาะ เออ เอาใส่ตู้เย็นไว้กินให้กุ้มปีก็พอแล้วจ้ะ ให้พี่ให้น้องเฮามาเก็บเอา เอาไปกินนำก็ดีคือกัน มาพี่น้องมาเลาะเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดให้เฮากินนี่บ่ โอ้ นี่เด้ โอ้ ดอกนี้ดอกงามอยู่
เออ เจอเห็ดขาวดินอีกแล้ว
โอ้ ขาใหญ่ๆ โอ้ ดอกงามๆ เลยนี่ นี่ นี่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง เห็ดเผิ่งล่าเนาะ นี่ นี่จ้า
โอ้ ดอกส่ำกันกับเห็ดสวีเดนนี่นี่ พู้นน่ะ
ลึบนั่น โอ้ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่พี่น้อง
ท้องเพิ่นคือเป็นจังซั่น
เป็นหยัง โอ้ อันนี้ก็ โอ้ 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 แม่นบ่ โอ้
เดี๋ยวอุยุ
โอ้ นี่เห็ดข่า โอ้ เห็ดข่าว่าซั่น เห็ดอันนี้ นี่พี่น้อง
นี่
เห็ดถ่าน
นั่นละ นั่นละ
นั่น โอ้ นี่เด้
เห็ดถ่านแล้ว
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดถ่านกะแซ่บจ้ะพี่น้อง เนาะ ส่วนโตแล้วมักเห็ดถ่านจ้า ไปแกงนี่จ้ะพี่น้อง บ่ไปนึ่งว่ามันหยำปุดๆ แล้วก็หอมดี อุ้ย นี่เด้ อีกดอกนึง โอ้ยเนาะ ใช่ละ มีดนะ มันนั่งยากติพี่น้อง
โอ้
โอ้ สุดยอดเลย
โอ้ ดอกนี้งามครับ
งาม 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 โอ้ย สำพอเฮาบ่เคลียร์ สำพอเฮาได้แต่เห็ดอัน ว่าแต่มันโผล่ขึ้นมาให้เห็น สำพอเพิ่นขึ้นล่าเนาะ แม่นบ่ โอ้ นี่เห็ดถ่านหนุ่มๆ สำพอเพิ่นขึ้นล่า บัดใดเพิ่นขึ้นอยู่แต่ในใต้อันหญ้าแล้ว หญ้า โอ้ ใบไม้มันหนาเนาะ บัดพอเพิ่นสิโผล่ขึ้นมาเพิ่นบานแล้ว บัดเฮาผัดเห็น มันก็เลยขึ้นล่า ครับบ่ บ่มีละ ดอกกำลัง
โอ้ นุ่มๆ เลย เห็ดถ่านใหญ่
โอ้ อันนี้บ่แม่นเห็ดถ่านใหญ่เด้ เห็ดถ่านใหญ่มันสิกลีบใหญ่ๆ เด้
เขี่ยเอา เจอแล้วพี่น้อง เห็ดกอเขียว กอเขียว เห็ดขาวดิน นี่เป็นโพรงน้ำ เทิงเขาก็มีน้ำสำหรับกระแตกระรอกมากิน ไปกันต่อครับ เลาะไปเรื่อยๆ เป็นสุดดอย โอ้ เห็ดไหม นี่ละโคกผักเห็ดเผิ่งหวาน
บ่ได้ดอก เพราะว่าหม่องนี้หม่องมันเกิด ถ้าหม่องนี้บ่เกิด เฮาบ่ได้หม่องนี้ดอก
นี่เป็นต้นผักหนาม นี่ผักหนามเกาหลีเนาะ ช่วงวิดหนาวเพิ่นก็สิโป่งยอดออกมากิน ออกมาให้เฮาได้เด็ดกิน เป็นผักหวาน ผักหนามป่า มีหนามพร้อมเด้ ถ่ายหนามให้เบิ่งนำ นี่พี่น้องเห็ดยาง เห็ดข่าเนาะ บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดข่า บางพื้นที่ก็เรียกเห็ดยาง นี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาไปกินนะครับ บ่ได้เอา ก็สิปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่คือเก่านั่นแหละ นี่ก็แม่น เป็นเห็ดยาง เห็ดข่า เป็นจั่งใด พอได้ใส่แรงใส่ง่ายบ่
ได้อยู่ทางใด เออ นี่เห็ดอันนี้
ใส่กันนะ เห็ดอิหยังกันนะ
ดอกน้อยๆ ได้บ่นี่ ได้อยู่
เก็บเบิ่ง นี่อุยุอยู่นี่แม่นหยังนี่ อุยุอยู่นี่ นี่ ต้องแม่นแท้ๆ นี่ เปิดเลยครับ เปิดให้ดูครับนี่ นี่
เบิ่งระวังมาหัน เฮ้ยเห็ดแท้ เห็ดแท้โอ้ยนั่นเลยเห็ดเผิ่งหวาน
นี่พี่น้องเห็ดเผิ่งหวานเนี่ยนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนใส่ได้บ่ แต่ว่าดอกแข็งแข็งเด้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้เฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้วบ่เอา พอแล้วสาวหนองคายเจอแล้ว เจอเห็ดแล้วใส่
ดอกนี้ ดอกนี้มันเน่ามันขึ้นล่าเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดอีหยัง
แต่ดอกบ่ตึง
เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งนี่โอ้
ผึ้ง
นี่พี่น้องเผิ่งอีหยังหือพี่น้องเขาดงบ่หือ เห็ดเผิ่งเขาดงติหือบ่แม่นเห็ดเผิ่งหวานดอกเพราะมันออกเหลืองๆไหมสาวหนองคายว่าแม่จ้ะแต่ว่าตัวนี้มันเน่านี่มันอันนี้อยู่นี่แม่นเห็ดเผิ่งอยู่นี่ อีหยังนี่เอออันนี้เห็ดเผิ่งหวาน ได้อยู่จ้ะพี่น้องดอกนี้ ได้ไปแกงไปหน่อยยังก็ขึ้นล่าอยู่ โอ้ตากล้องบ่เห็นเลยพี่น้อง
เก็บเล็กผสมน้อย
นี่อัน อยู่ทางยางตั้งเธอเลยอยู่ทางยางเลย บ่เห็นเคยเนี่ย มันดำๆคือว่าล่ะเนาะ
มันกลมกลืนกัน กลมกลืนกันกับใบไม้
ย่างกูคนรถตากล้องเขาเห็นพี่น้องเราตาเราบ่ได้เบิ่งเห็ด
เป็นพรางตาเด้
เพิ่นนั่นบ่ได้เบิ่งเห็ดดอกเพิ่นสิเบิ่งตากล้องเพิ่น
โอ้ยพ่อยมาทำงานแล้วตัวนี้ พ่อยมาทำงานแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาแล้ว
โอ้มันดอกเห็ดอันคา แม่นเห็ดดิน เห็ดละโงกก็มีพี่น้อง เห็ดละโงกก็มี โอ้เขาเจ้าหาเขาเจ้าหาก็เข้าเด้อ เขาเจ้าหาคัก
ไปลุ้นกันต่ออีกครับ เจอหรือยังน้องทางนั้น
เอาบ่แต่ว่ามันบ่เป็นหยังบ่ได้กินลาเด้ แต่แมงมันจ่อ
เออบ่เอาบ่เอามันเป็นล่า
บ่แม่นล่าเด้
มันคือดำๆนั่นเด้
คือดำๆนี่นะ บ่เอาบ่
เอาปล่อยไว้
โอ้เผึ่งหวานก็เกิดไปทั่วคือกันได้ปีนี้ก็ได้พอได้แกงอยู่ดอกข้าวมีก็ได้ กินสองเขานึง
แกง หน่อยๆใส่น้ำอ้อเจาะ แซ่บหลาย
อันนี้หลายเติบเด้พี่น้อง ว่าหลายเด้แกงสวย
สองสิงชิงบัลลังก์ สองสิงชิงตังนังนะครับ ตังสามขา พิงกกไม้อยู่นี่ โอ้ ฮ้อนคักเนาะ ฮ้อนเอ้า ฝนสิตกได้ตอนบ่ายนี่ ฮ้อนเอ้าแล้ว
แต่ว่าตอนบ่ายฝนสิตก
ตอนบ่ายฝนตก ตอนค่ำเฮาก็มาพอดี
นี่จ้ะ อีหยังนี่พี่น้อง <laughs> สิเก็บให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจ้ะ หมากเกาลัด
หมากเกาลัด
หมากน้อยเพิ่นที่ว่ามันบ่สมบูรณ์แล้วเพิ่นก็หล่นมาเนาะ
มีขน มีหนาม
หนาม หนามพี่น้อง
หนามแข็งเนี่ย แข็งปักมือ หมากเกาลัด
เห็ดกอ อ๋อ หม่องเคยเกิดก็บ่เกิดเนาะจ้ะเนาะ มันแล้ง มันแล้งกว่าปกติพี่น้อง ปกติเดือนนี้มันวายแล้วจ้ะ ทางนี้เนาะ มันสิวาย มันสิบ่มีเห็ดแล้ว
ใส่ท้องเพิ่น
เห็ดกอ บ่แม่นเห็ดเผิ่งหวาน นี่ นี่ อีกดอก นี่
โอ้ เปิดออก
เอ้า
มีลูกพร้อม นั่น เอ้า ลูกน้อยนำ
ลูกน้อยนำติ พี่น้อง โอ้ ลูกน้อยเห็ดอันนี้ตัวนี้
แต่ว่าแม่นเห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งตัวนี้ โอ้ เห็ดเผิ่งเกิดนำกัน เห็ดเผิ่งอีหยังนะ เห็ดเผิ่งอีหยังที่ตีนกลนๆ ไหม เห็ดเผิ่ง
เผิ่งหวาน
เห็ดเผิ่งเข้าป่าบ่ มันเป็นอีหยัง แต่ว่าก็เคยกินนะพี่น้อง แต่ว่าฮู้ชื่อเห็ด มา มาพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ่ง เห็ดอันนี้ นี่มานะ
เห็นแล้ว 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 นั่น อ๋อ เห็ดอีหยัง เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยังนะ ที่ช่องนั้นเห็นเพิ่นเก็บก็เลย อันนี้เจ้าของว่าเห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวาน เห็ดอัน เห็ดผึ้งหยัง ลืมแล้วล่ะ
นี่นะพี่น้อง ตามหามาเพิ่งเจอ
หม่องมันเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่เกิดจักเป็นอีหยัง โอ้โห มา หาต่อ ได้แล้วพี่น้อง หม่องนี้ได้สามดอกเลยนะพี่น้องเด้อ นี่อีกบ่ เน่าอ่อนเฒ่า มาเน่าดอกมันเฒ่า หมดละสุดเลยพี่น้อง
นั่นดิ
ไป
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยนี่ก็ห้อยห้อยเคียมือนั่นเอง นี่ หาเบิ่งหมองนี่
เห็ดกอเขียว อีกแล้ว
อันนี้มันหยังคือปุ่งนี่ดิ
นั่นดิ นั่นดิ
โอ้ย อันนี้ก็แม่น พี่น้อง
สองดอกใหญ่ๆ เลย
ดอกงามๆ ดอกอ่อนๆ นี่อีกบ่ มีสองดอก มื้อนั้นเอาหม่องนี้แหละจ้ะพี่น้อง ห้าดอก มีสองดอก โอ้
กอเขียว
โอ้ พี่ดิ
เพิ่น
โอ้ พูดดิ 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 โอ้ย พูดดิ
เพิ่น
ทับไป พี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวสิเปิดให้พี่ให้น้องเอาเบิ่ง นี่ ซ้ำนี่ก็เอาได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดกอเนาะ มาล้างง่ายจ้ะ นี่ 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 อ้าว ได้แล้วล่ะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ โอ้ เกิดหลายอยู่ตัวนี้เนี่ย
เมื่อวานนี่พอดีตัวนี้
กันมาวันพอดีสิ
มาวันนี้พอดีเลย
เออ แต่ว่าก็นี่เนาะพี่น้อง มันแม่นอยู่กันเนาะ เก็บเห็ดมาพ้อเห็ดอันนี้แน่ โอ้ มาเมื่อวานพอดีเนาะ เป็นหยังคือบ่มาเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าก็ถือใส่ได้ นั่นดอกมันให้งาม ดอกต่อไป
เอาซ้ำนี่ก็ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดอันนี้มันแข็งเนาะ มันล้างง่ายจ้ะ นี่ งามๆ เลยพี่น้อง จักดอกนี่นะจ๊ะ มีห้าดอก
หนึ่ง สอง
ปกติ สาม หม่องนี้โพนเขาเด้ โพนเห็ดกอจ้ะ
สี่ ห้า หก โอ้ หกดอก
อันนี้ได้บ่ ได้อยู่ดอก เอาโลดเนาะ
คันเฮามาว่านี่เพิ่นก็สิตูมพอดี แต่ว่าผมก็มักจังซี่แหละครับนี่ นี่กินง่าย อายุเพิ่น
อันนี้ก็ได้อยู่ เอาโลด
อายุ แต่ว่าบ่ทันร่วงโรย
เพราะว่ามันล้างง่ายอยู่เห็ดอันนี้ มันบ่ได้ยาก แต่ว่าเฮาก็ต้องไปแกงไฟแล้วก็ไปล้างแกงเลยแม่พี่น้อง อันนี้ดอกนึง โพนเขาเด้อพี่น้องเด้อ โพนเห็ดกอล่ะจ้ะ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นจังซี่ เออ อันนี้แหละ โอ้ย นี่แม่ดอกมันคืองามแท้ มันเห็ดหยังนี่ ฮะ
เอ๊ะ
คือผู้ยกใบไม้มาเนาะ โอ้ พอดีเลยนี่ เออ พอดี โอเค โอเค นี่ พี่น้อง ว่าสิบ่ได้พอแกงก็ได้พอแกงอยู่จ้ะ บัดได้มาได้อยู่หม่องนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้อยู่ดอกจ้ะ พอดีแกง บ่ต้องแกงหลาย แกงหลายมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ไอ้กาเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง มันบ่มี มันก็ธรรมดาเนาะ นั่งอยู่ในป่าจ้ะ เพิ่นเข้าเพิ่นออกเนาะ เฮาเข้าเพิ่นออก เพิ่นออกเฮาเข้าจังซี่ล่ะจ้ะ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หาแบบเดียวกัน ก็บ่แม่นมีแต่เฮาผู้เดียว คนไทยนี่ก็หลาย ก็หากินแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยากกินเห็ดบ้านเฮาก็มาหาจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นจังได ถ่ายดีคือบ่ดีก็ขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นเนินเป็นเขา มันก็อยากย่างอยากสั่นในเฮาบ่มีกันสั่นจ้า เฮ็ดคลิปใหม่ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แน่จ้ะ เพราะว่าคนติดตามก็ยังบ่ทันหลาย เพิ่งเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ไปแกงเห็ดกันจ้ะพี่น้อง นะ ลงเขาก่อนบัดนี้
ไปล้างเห็ดล้างหยังแกงกิน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
สิลากะมองนี้ละเกิดหลาย
มันมีเขาลูกผุ่นนี่เฮาบ่ทันไปจักเทื่อ
มาเบิ่ง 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 มันจังใดนี่
เห็ดเผิ้งหวานนั่นแหละ
นี่ ดอกนี้ก็นี่
แต่ว่าเพิ่นโรยแล้ว
มันขึ้นรา
เพิ่นโรยแล้วเฮาจะบ่เอา
อันนี้ก็
เฮาจะบ่ได้เอา
ขึ้นรา มีแต่ขึ้นรา
ระวังเด้อย่างระวังทางชัน การลงเขานี่พี่น้องต้องเอาขาลง ขาหน้าลงก่อนเด้ ก้าวลงไป มันได้เอนตัวลงนะ เฮาลงเขาสั้นๆ ลำบาก ลำบากหาเห็ด ยุงก็หลายคักพี่น้อง ยุงหลายหลาย มีแต่ยุง เครือเถาวัลย์ เครือเถาวัลย์